มาดูกันอีกครั้งนะครับสำหรับการที่บก.ตู่ครับไปทดสอบรถ Yamaha XMAX Connected 2023 ครับผม ซึ่งการทดสอบในครั้งนี้นะฮะจัดที่เมืองทองธานีนะครับหลังจากงาน Motor Expo ที่ผ่านมานะครับกับขุมพลัง Blue Core 300cc EU5 นะฮะ กับตัวนี้นะครับแน่นอนฮะ Y Connect นะครับเข้ามาสู่ในตัวรถเรียบร้อยว่าแล้วก็ลุย
นะครับอย่าลืมมีหยดน้ำ
ในการทดลองครั้งนี้นะฮะก็มีทั้งทางตรงและทางโค้งให้เราลองได้ถึงสมรรถนะของ XMAX ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับผม ความรู้สึกณขณะนั้นนะฮะนั่นก็คือในเรื่องของอัตราเร่งนะครับตอนออกจากโค้งนะครับแล้วก็การเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจนะครับ มาฟังความรู้สึกหลังจากที่ได้ขับขี่แบบสดๆกันเลยดีกว่า
เป็นไงครับ
คือแบบมันอารมณ์แบบเหมือนกับไม่ใช่รถ big scooter เหมือนกับวิญญาณรถสปอร์ตมาอยู่ใน
เอารอบต่อไปครับเรียนเชิญเลยนะครับท่านใดพร้อมแล้วนะครับ
big scooter นะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
จับจองรถได้เลยนะครับ